แล้วอะไรของเรามันจะ ท่วมนะขนาดลงดูตัว กำลังจะงามอยู่นะ
ท่วมก็ท่วมมันก็ท่วมแล้วมันก็แห้ง
มันมันโตแล้ว มันเอาตัวรอดได้แล้ว
อ่าท่วมแล้วมันก็แห้ง
เพราะว่าดินมันนั่นเนาะมันแห้ง
เออมันแห้ง
นี่ไงลูกใครเอานั่นไปหนูจะตักอยู่
นั่นนะคะ
ที่ตักขยะเออรู้แล้วปุ๊ไปเมื่อวานปุ๊ไม่ได้เอามาส่ง
ปุ๊
เออ
ก็เอามาตัก
ของไอ้ปุ๊ค่อยจะเอามาเออ
เหรอ ยาเอามาเหรอ
เออของไอ้ปุ๊ค่อยเอามาแต่ว่าของละของอยู่นี่ไม่รู้มันไปไหน
ของที่นี่มันเป็นสีฟ้าใช่ไหมนะ
เออ
มันหักหรือเปล่าแล้วเอาทิ้งไปเลย
เออมันจริงมันหักเลย
อะไรโกโก้ โอ้ยทั้งลุงทั้งหลานเลยเนาะ
หิวหิว
วุ่นวายจริงๆเลย
หิวหิวหิวจะเอาไปให้แล้ว
ทั้งลุงทั้งหลานมาแอบดู มาแอบส่องในครัว
ข้าวผัดใส่กับ ไก่ วันนี้
แล้วนิ่งเข้าได้ด้วยเหรอ
ไปไปไปมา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  มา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  โอ้มาไม่ถึงนะ มามากินมากินมาแล้วมามา เดี๋ยวเดี๋ยว มามากินหน่อยนะ อันนี้ของอันตัวเล็กอันตัวนี้อันตัวนี้ไม่นะตัวนี้อ่ะ กินได้กระดูกมันกินได้ตัวไอ้โกโก้ แต่ลุงกินไม่ได้ลุงกินนี้ ลุงกินตัวมันที่มันละเอียด ไอ้โกโก้มันกินได้ตัวกระดูกนะ จะแบ่งให้แบบโกโก้กินอีกแบบหนึ่ง อ่ะ
น้ำไหล น้ำไม่ไหลไฟไม่ดับ พายุเข้าหิมะตก
กิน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 หรอกทำไม กินสิ นี่ได้แล้ว ให้โกโก้กับล็อกกี้เล่นน้ำในกระมังนี่แหละ มา นะเมื่อวานนี้ว่าเห็ดไม่ใช่เห็ด ไหนดูสิ ไหนดูสิบ้าง มีอะไรไหม ไม่มีอะไรบ้างนะ
วันนี้อากาศมันเป็นขมุกขมัว
ไหนดูอะไรดูก็ สะอาดไหมนี่ จะได้อาบน้ำไหมวันนี้นะ ได้อาบน้ำไหมนี่ อย่าไปกินของน้องมากินเละ ไม่กินของตัวเองนี่ ให้โกโก้มันกินกระดูกนะ เจ้ากินอาหารที่ไม่กระดูก โกโก้เป็นหมาบ้าน กินกระดูกกินอะไรได้แต่ตัวนี้กินไม่ได้ให้มันกินอะไรละเอียด มาจับมือใครจะจับมือจับมือกับแม่แล้ว จะได้กินโครงไก่อร่อยอร่อย โครงไก่อร่อยอร่อย อืมโครงไก่อร่อยอร่อยอร่อยไหม อร่อยไหมโครงไก่กับข้าวผัดน่ะอร่อยไหมอร่อย อร่อยเอออร่อยเอามามาจับมือมา มาจับมือจับมือก่อน
น้ำไปเทียมมาจากไหนทำไม
ไม่ไม่ ไม่เอา
อ๋อ ไม่ได้นำตัวส่วนตัวนาเป็นตัวคาแรคเตอร์
กินเนี่ย อืม
ปลูกได้แล้ว
อย่าไปทำหลานอย่าไปทำหลาน
นะ
กินด้วยกันอย่าไปทำหลาน อย่าไปทำหลาน
แกจะเอามากินหรือจะเอามาปลูกนะไม่รู้
กินด้วยกัน
อืมไม่อยากกินก็ขนาดนี้แล้วไม่อยากเดินแล้ว
ซื้อมามันก็มีแต่งอก
ไม่รู้ เดียว เฮ้ยมันไม่มีเนื้อแล้วไปในบ้าน เนื้อมันแห้งไปแล้วมันแฟบแล้วเนี่ย เออเนื้อกระเทียมมันแฟบแล้วไงมันมันกลายร่างมาเป็นไอ้ครอบครัวไง รู้ อยากเกิดก็ขนาดนี้มันมันบาปเนี่ย
นี่นะเวลาก่อถ่านนะให้ถ่านมันคู่ก่อนนะค่อยตั้งหม้อนะ
เออมัน
งั้นหม้อมันจะดังแบบนี้
ไม่ตัวใหญ่ว่าแล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ฟืนเราใช้ถ่าน เพราะว่าครัวเรามันออกทั่วโลกโอ้โหหม้อหุงข้าวดำกิลิหมดอ่ะ
อ๋อค่อยๆเป็นแล้วแต่เป็นเครื่องของ vivo
เป็นแบบนั้น
นะฮะ
ไว้ก่อน
มาดูมาดูว่าแม่แม่ครัวของเราจะทำเมนูอะไรแต่ที่แน่ๆเห็นกระหล่ำหัวหนึ่ง
ออย
หัวหนึ่งหัวยักษ์
นะใหญ่มาก
เรากินนึ่งกะหล่ำมานี่สามวัน
ย่าทำไมไม่ใช้เขียง
ป๊าด กระหล่ำยักษ์คุณผู้ชม น่าประมาณโลครึ่งได้มั้ง
ต้มไข่
ถ้าเราปลูกแล้วใหญ่ขนาดนี้คงจะตื่นเต้นน่าดูเลยเนาะ
โอ้โห ตาสวด
เราต้องไปถ่ายคลิปทุกเช้าตาสวดทุกเช้าแน่เลยอะ
อืม
มันปลูกยากนะกระหล่ำ
แต่ แต่แต่ แต่ไม่มีเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมที่พี่รักส่งมาไม่มีไม่
ไม่มีไม่มีกระหล่ำแบบนี้
อ๋อ
โอ้เขียวปีก็ยังไม่ออกเลยเสือ
เหรอ
มันเป็นมัน
มันเป็นบาง
ที่ดูแลยาก
บางนั่นเนาะ ออกดีคือคะน้าคะน้ายากมาปลูกยากปลูกยากไม่เห็นยากเลยคะน้า
อืมยากเลยค่อยปลูกมันยากมันเป็นมดเป็นแมงเป็นอะไรปลูกง่ายที่สุดก็คือ
ผักบุ้ง
ผัก เออผักบุ้งกับ ผักกระดอกนั่นแหละโอ้ยง่ายมากเลยสองอย่าง
กวางตุ้ง อืม
หวานที่ไหนก็ออกที่นั่น
อืม
ตกลงจะนึ่งหรือจะผัด
ฮะ แล้วผัดละเด้นึ่งนี่นะ
อืม
นึ่งจ้ำแจ่ว
อ๋อนึ่งจิ้มแจ่ว
ตอนเย็นค่อยผัด
อืม
มันเหลืออีกหัวหนึ่งน่ะนะ
เออเออเออ
เว้นมั่งก็ได้นะ
เอาให้หมดเลย เอาให้เบื่อมันไปข้างหนึ่งเนี่ย
<laughs>
เออกินให้หมดเอาไว้มันนานมันก็
เออ
แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มกินคะน้าเออ
เหลือมันก็ไม่อร่อย
เอฟ ซี บอกคะน้าเก็บได้แล้วนะน้องเสือเดี๋ยวมันจะแข็งเขาบอกงี้
เออบอกถ้ามันถึงแล้วมันแข็งบ่
คะน้า
อืม
ตัดแล้วก็ไม่เราไม่ต้องตัดโคนนะตัดให้มันครึ่งท่อนให้มันแตกอ่ะ
อ่าอ่าใช่
เออ เนอะมันตามพ่อมันนะเสือ
อืม พ่อไม่สนใจหรอก
เดี๋ยวมันก็รักรองเท้าเสือพาไป
เออ ก็เอารองเท้าเสือตั้งไว้บนนั้นนะหายตกหล่นไปไหนแล้วลมพัดบอกให้ไปเก็บเอาก็ไม่ไปก็เข้าไปเก็บ
ก็ลืมเนาะมันใส่คู่นี้ตลอดแล้วไง
มันเป็นรองเท้าแตะใส่เข้าไหนก็ได้ ออกมาเลย
มันเป็นเรื่องจริง ผ่านไปแค่คืน
ออกมาออกมาออกมาข้างนอกอย่าอยู่ข้างในมัน
คุณผู้ชมดู เมื่อวานพี่เสือ
ออกมา
อืม
ทำเสียงตื่นเต้นอะไรสักขนาดนั้น
ถ้าเรามีถ้าเราเออถ้าเรามีอ่ะเข้าไปอีกจริงแล้ว
เมื่อวานพี่เสือยังพูดกับป้าแถวบ้านเลยว่า
เข้าไปอีกแล้ว ป้าที่บ้าน
ไม่หาไอ้เชือกมามัดเหรอให้มันห่อป้าแถวบ้านบอกว่า
จากการ
นี่เน้นกันเลยเน้นกัน นะ
มันเข้าไปบ่
ผักพืช อะไรแมลงแมลงพวกอะไรมันได้ยินนะมันฟังภาษาคนรู้เรื่องนะมันฟังเรารู้เรื่องมันเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน นี่เห็นไหมมันเป็นเรื่องจริง มัน
วันนี้มีข้าวเดียวดำ
เรื่องนะมันเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน นี่เห็นไหมมันเป็นเรื่องจริง
ไม่ได้ทำอะไรเลยบ่
เสียงเอาไว้ก่อนนะ เสียงดังไว้ก่อนนะ
เออเสียงดังไว้ก่อน
ไปปิดให้มันเข้าเข้าไปในนั้นเฉยๆฮะ
วันนี้เรา ลูกพี่ใหญ่บอกว่าไปเอาอะไรนะ
ไปดูแลนะทรีทเมนต์นะฮะเป็นการดูแลเป็นพิเศษ
ไม่ให้มันเข้าไปในบ้านแม่กำใสมันก็ร้องประตูมันดัง
ให้กับแตงกวาญี่ปุ่นนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้
มัน มันร้องไว้ก่อนบ่
เออ
มามามาซิมมาซิม
โอ้ยรอให้พี่ใหญ่ซิมเลย
นี่นี่นี่ข้าวเหนียวดำ
มากินโกโก้ดีกว่า
ข้าวเหนียวดำแบบ พี่ใหญ่บอกว่าข้าวลืมผัวว่าสั่น
อ๋อพี่ใหญ่ซื้อมา
อืม พี่ใหญ่ซื้อมา อันนี้คือข้าวขาวเป็นข้าวเย็นค่อยก็เลยอุ่นใส่ปากมัน
อย่างนี้ไม่ต้อง บอกพี่ใหญ่บอกว่าให้ซื้อกะทิมาด้วย จะมูนี่กิน
อืม
อะไร
เหลือดำ
อืม
ที่เขาไอ้ห่อใบตองเขาเรียกอะไรนะข้าวเหนียวอะไร ข้าวเหนียวสังขยาใช่ไหม
อืม
ย่าเห็นไหมกระเทียมมันงอกแล้วไม่ต้องเอาไปกินเด้อมันไม่มีเนื้อแล้ว
ย่า แต่แต่แต่ป้าสวนผักไม่ชอบกินนะข้าวเหนียวเนี่ย
มา อ้าวเขาไม่กิน
เขาไม่ชอบกินมาเพราะมัน ตะปุตะปิ
เหรอ
อืม
โอ้ร้อน คุณผู้ชม
กินแล้วมันกรุบกรุบไง
พี่ใหญ่ซื้อ
ข้าวเหนียว
ข้าวสารไอ้ข้าวเหนียวดำมานะฮะ
อืม
วันนี้เราจะลองชิมครั้งแรกในรอบปีนี้เลยนะเนี่ย
เหรอ
อืม
อ่าปีนี้เนาะไม่ใช่แต่กัน
ยังไม่ได้กินข้าวเหนียวดำเลย
นึกว่าหลายปีปีนี้
อืม มันจะกรึบกรึบเนาะ
มันจะกรึบกรึบ อันนี้จะให้ให้ป้ากินขาวๆ
ป้าไปกินขนมป้าข้าวเหนียวกรึบ ป้าบอก
อืม
ป้าแกไม่ชอบ
ผมไม่ชอบ
อืม
อืม
พี่ใหญ่ซื้อมา
ก็อร่อยนะกรุบกรุบอร่อยนะ
ปุ๊บปุ๊บไม่ต้องขนมด้วย
เอออร่อยนะ
ต้องทำขนม อยากทำข้าวก่อนก็ได้นะแล้วก็ตั้งทีหลัง
เออ